สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท คือตัวเลขคาดการณ์มูลค่าธุรกิจ Cloud ในประเทศไทย คิดเป็นอัตราการเติบโต สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นธุรกิจที่เติบโตก้าวกระโดดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนที่เปลี่ยนไปตลอดกาล และนี่คือโอกาสในการลงทุนของพวกเราครับ ในยุคนี้ข้อมูลสำคัญมากๆเลยนะครับ บริษัทไหนก็ตามที่ครอบครองข้อมูลมากที่สุด แล้วก็สามารถประมวลผลแล้วเอาไปใช้ได้ดีที่สุด คนนั้นเป็นผู้ชนะบนโลกธุรกิจครับ ในขณะเดียวกันครับ ข้อมูลบนโลกออนไลน์ก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ นับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เราได้เห็นการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง ทั้งการทำงานที่บ้าน การเรียนออนไลน์ การใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากขึ้น นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ความต้องการในการใช้ระบบ Cloud และระบบ Data Center นั้นเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับ ในประเทศไทยเองก็มีหนึ่งบริษัทที่ถือว่าเก่งเทพมากๆ แล้วก็เป็นผู้นำในตลาดนี้ในประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้ผมอิกบรรพตจากเพจถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกับ Mega Trend ที่กำลังมาแรงมากๆครับบริษัทนี้มีชื่อว่าบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ INETREIT ทำธุรกิจนี้มานานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วครับ ช่วงแรกใช้ชื่อว่าศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตประเทศไทย ให้บริการอินเทอร์เน็ตในเชิงพาณิชย์ก่อนจะจดทะเบียนเป็นบริษัทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ INETREIT ได้แปรสภาพเป็นบริษัทมหาชน และเพิ่มทุนจดทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรี และได้เข้าไปจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาครับ INETREIT ให้บริการ สาม กลุ่มธุรกิจ คือ หนึ่ง บริการ Cloud Solutions เช่น Infrastructure as a Service ให้บริการเช่าใช้โครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ที แทนการลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์และ Storage Platform as a Service เปิดให้ผู้ใช้งานนำแอปพลิเคชันมาทำงานบนระบบ โดยที่ไม่ต้องลงทุนด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ และ Software as a Service ให้บริการด้านแอปพลิเคชันในราคาที่ถูกมากต่อเดือนครับธุรกิจที่ สอง คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Internet Access นะครับ ตอนนี้ก็ให้บริการครอบคลุมทุกจังหวัด ธุรกิจที่ สาม คือ Internet Data Center โดยศูนย์บริการข้อมูลโดย INETREIT ครับ ธุรกิจที่เป็นพระเอกของ INETREIT คือบริการ Cloud Solutions โดยมีรายได้ สอง แบบ คือบริการ Co-location บริการแบบรับฝากเซิร์ฟเวอร์ และบริการศูนย์สำรองข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการฐานข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัยและรองรับการทำงานของพนักงานในทุกสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นวิกฤตน้ำท่วม วิกฤตการเมืองเป็นต้น สัดส่วนรายได้ของ Cloud Solutions นี้คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมดครับ ปัจจุบัน INETREIT มีศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลที่ให้บริการทั้งในกลุ่มธุรกิจ Cloud และ Co-location รวม สาม แห่งในกรุงเทพและจังหวัดสระบุรีครับ
Data Center จะเป็นบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็บ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็จะมีน้ำไฟ แอร์ทุกอย่างค่ะ ต่อไปนี้ลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้ลงทุนซื้อเซิร์ฟเวอร์หรือฮาร์ดแวร์เองละ เนื่องจากมันต้องลงทุนหนัก แล้วมาเจอสถานการณ์โควิดอีก ออฟฟิศปิด คนดูแลด้าน ไอ ที คนดูแลในเรื่องของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของบริษัทเนี่ยก็เริ่มลดน้อยลงเข้าออฟฟิศไม่ได้ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าอย่างเช่นมาใช้ Cloud มากขึ้น แล้วก็การเช่าใช้เหล่านี้ค่ะจะเป็นในลักษณะที่การเช่าใช้จ่ายรายเดือน เริ่มต้นธุรกิจแรกๆก็เช่าใช้ในลักษณะที่เล็กลงหน่อย แต่พอดำเนินธุรกิจไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็มี service ต่างๆ หรือมีโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าขององค์กรตัวเองเพิ่มมากขึ้น ความต้องการในเรื่องของการใช้ Cloud เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วย
เห็นภาพรวมของธุรกิจ INETREIT กันแล้วนะครับ ตอนนี้ INETREIT กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากๆ เป็นจุดเปลี่ยน เพราะอยู่ในช่วงของการระดมทุนจัดตั้งกอง Trust เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจในอนาคตครับ กอง Trust นี้มีความตั้งใจที่จะไปลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ INETREIT หรือ INETREIT เพื่อที่จะเข้าลงทุนครั้งแรกในโครงการ INETREIT ไอ ดี ซี สาม เฟสที่หนึ่งครับ หลักการก็คือกอง Trust จะระดมเงินทุนจากนักลงทุนแล้วก็จะนำไปลงทุนในสิทธิการเช่า เพื่อที่จะหารายได้เข้ากอง และเป็นรายได้สม่ำเสมอในรูปแบบของค่าเช่า และหลังจากหักค่าใช้จ่ายดำเนินงานแล้วก็จะนำมาจ่ายให้กับนักลงทุนในรูปแบบเงินปันผลครับ
คือตัว INETREIT ที่เป็นสปอนเซอร์ค่ะ จะขายทรัพย์สินของโครงการ INETREIT ไอ ดี ซี สาม เฟสหนึ่ง ให้กับกอง หลังจากนั้นเนี่ยตัวทรัพย์สินเหล่านี้ที่ INETREIT ขายให้กองเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์ของกอง INETREIT จะเป็นคนเช่ากับทรัพย์สินทั้งหมดนี้กลับเข้ามาดำเนินธุรกิจต่อ
พอเข้าไปดูไส้ในก็จะเห็นว่าการระดมทุนรอบนี้จะนำเงินไปลงทุนหลายส่วนด้วยกันครับ อย่างแรกกรรมสิทธิ์ในสิ่งปลูกสร้างและอุปกรณ์ เช่น อาคารและส่วนควบของอาคารศูนย์ข้อมูล Data Center แล้วก็งานระบบที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการของโครงการ INETREIT ไอ ดี ซี สาม เฟสที่หนึ่ง ตู้แร็กพร้อมอุปกรณ์การเชื่อมต่ออื่น ซึ่งก็รวมถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูง และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเฟสหนึ่งถัดมาเป็นอาคารรับรองลูกค้า Customer Center สาม คืออาคารและส่วนควบของอาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าย่อย สี่ คือกรรมสิทธิ์ในสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงอาคารจอดรถ อาคารห้องน้ำ อาคารถังเก็บน้ำ เครื่องปั๊มน้ำ ป้อมยาม แล้วก็ทางเชื่อม ซึ่งก็เชื่อมกับอาคารรับรองลูกค้า แล้วก็เป็นทรัพย์สินส่วนกลางนะครับ ส่วนถัดมาครับคือสิทธิการเช่าที่ดินบางส่วน ซึ่งก็เป็นที่ดินที่ตั้งของอาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าย่อย ซึ่งสัญญานี้จะสิ้นสุดสิ้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปดสิ่งที่ INETREIT จะได้คือสภาพคล่องที่เพิ่มมากขึ้น สถานะทางการเงินก็จะแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีเงินในการที่จะต่อยอดโอกาสในการทำธุรกิจในอนาคต ส่วนทางฝั่งของกอง Trust สิ่งที่จะได้เนี่ยนะครับก็คือค่าเช่าที่เข้ามาแบบคงที่สม่ำเสมอ และก็มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นตามสัญญาในแต่ละปีด้วยนะครับ และนั่นคือโอกาสในการลงทุนของนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราเราเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับ มาวิเคราะห์กันหน่อยครับ เอาล่ะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อดี แต่เราก็ต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านก่อนเข้าไปลงทุนครับ จุดเด่นข้อแรกนะครับคือธุรกิจ Cloud มีโอกาสที่เติบโตเป็น super megatrend เติบโตไปยาวๆ พฤติกรรมการใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์ของพวกเราเนี่ยที่ทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนหน้านี้เองนะครับก็มีความคาดหวังอยู่แล้วแหละครับว่ามาแน่ๆเทรนด์นี้ยังไงก็ต้องมาเพียงแต่ว่าเจ้าโควิด สิบเก้า มันเร่งกระบวนการทุกอย่าง และส่วนตัวผมก็เชื่อนะครับว่าพฤติกรรมของพวกเราที่อยู่บนโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น จะเป็นพฤติกรรมถาวร ไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะทุกคนเริ่มเคยชินและชื่นชอบกับการใช้ชีวิตออนไลน์แบบนี้ครับยังไม่นับการใช้เทคโนโลยีที่รองรับระบบ ห้าจี ซึ่งสามารถรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการใช้งานยานพาหนะแบบไร้คนขับ เกมบน Cloud แล้วก็ Internet of Things เป็นต้นครับ เช่นเดียวกับข้อกำกับดูแลและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่เข้มงวดมากขึ้น และการใช้งานการประชุมทางไกล รวมถึงการใช้จ่ายออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่จะมีส่วนช่วยทำให้ธุรกิจศูนย์ข้อมูล และความต้องการในการใช้บริการ Cloud เติบโตอย่างรวดเร็วครับ ธุรกิจ Cloud ในประเทศไทยก็มีโอกาสเติบโตแต่ระดับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโต สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นตัวเลขแล้วน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ
INETREIT เองเนี่ยก็มีการผลิตตัว service ต่างๆเนี่ยที่มันเป็น service on top ของ Cloud เนี่ยออกมาให้บริการลูกค้ามากขึ้น ซึ่งมันก็เกาะไปกับ megatrend ใหญ่ๆ ในเรื่องของ ไอ ที ที่มองว่าในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยบริการ Cloud หรือตัวที่เป็น Internet of Things หรือ Big Data เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องใช้ข้อมูลบนฐานที่เป็นในเรื่องของ Cloud เนี่ยมาใช้ run ธุรกิจต่อ ก็เลยมองว่า pipeline ในอนาคตข้างหน้าของ INETREIT เนี่ยยังไงซะทิศทางเนี่ยจะมาในในแนวนี้แน่นอน สิ่งที่มันไปได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็น service ที่มา run อยู่บนระบบ Cloud มากกว่า อันนี้จะเป็นสิ่งที่ไปได้เร็วมากๆ แต่อะไรที่เป็น basic พื้นฐานนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่เปลี่ยนแปลง คือก็จะเป็นความแรงความเร็วความจุ อันนั้นเป็นเรื่องหลักค่ะ
นั่นก็หมายความว่ากอง Trust INETREIT ก็มีโอกาสเติบโตเป็น super megatrend เติบโตไปยาวๆเลยนะครับ ในขณะที่โอกาสที่จะถูก disrupt ถ้าถามณปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสที่จะถูก disrupt เลยนะครับ เพราะว่าธุรกิจ Cloud เนี่ยเป็นพื้นฐานของการพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆครับ ข้อดีข้อที่สองคือ INETREIT มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าอย่าง INET เองซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์หลักเป็นผู้เช่าหลักเพียงแค่รายเดียว เขาสัญญาแล้วนะครับว่าจะเหมาจ่ายให้กับกอง Trust INETREIT นะครับ ก็ยาวๆกันไปเลยนะครับและหลักแล้วการคิดค่าเช่าก็มาจากค่าเช่าอาคารรับรองลูกค้าและอุปกรณ์ต่างๆ สามแสนสองหมื่น บาท ค่าเช่าอาคารศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลและอุปกรณ์ต่างๆ ประมาณ สามสิบล้านสองแสนบาท ค่าเช่าอาคารควบคุมสถานีไฟฟ้าย่อยและอุปกรณ์ต่างๆ ประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท รวมทั้งหมดประมาณ สามสิบล้านเก้าแสน บาทครับ
อัตราการคิดค่าเช่าเพิ่มนะคะ ซึ่งเดิมตอนแรกโมเดลเนี่ยเราก็จะมองว่าอาจจะคิดเป็นในเรื่องอัตราเงินเฟ้อ แต่พอเรามาดูสถิติย้อนหลังแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะมีบางปีที่เพิ่มสูงขึ้น บางปีที่แบบลดลงจนถึงติดลบ เราก็เลยงั้นดูสถิติย้อนหลังประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีแล้วกันว่าอัตราเงินเฟ้อย้อนหลัง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ดูแล้วมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง จุดแปดห้า ถ้าอย่างนั้นก็อัตราค่าเช่าตัว ไอ ดี ซี สาม เฟสหนึ่งเนี่ยมันก็มีอัตราการ growth เพิ่มขึ้นทุก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีละกัน ทำให้นักลงทุนมั่นใจได้ค่ะว่ากองเนี่ยมีรายได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็แน่นอน
ความสวยงามของ INETREIT ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อรับค่าเช่าที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ แล้วหักค่าใช้จ่ายออกไปนะครับ แล้วก็จ่ายคืนผู้ถือหน่วยในรูปแบบของเงินปันผล
INET เองเนี่ยก็ไปดู checklist ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกค่ะว่า Data Center ที่ดีที่มีความปลอดภัยเนี่ย location ที่ตั้งควรจะเป็นยังไง ของสระบุรีตรงนี้ค่ะก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่สิบสอง เมตร อันนี้แล้วก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมหรือประวัติแผ่นดินไหวเลย แล้วก็ที่ตั้งเนี่ยไม่ได้ไปใกล้โรงงานเคมี โรงกลั่นน้ำมัน หรือตลาดชุมชน หรือที่เป็นสนามบินอย่างเงี้ยค่ะ คือ location เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ไปใกล้ เอ่อ checklist เหล่านี้ ตรงนี้ก็ผ่านผ่าน standard ระดับโลกในทุกๆข้อนะคะ
ไม่ใช่แค่นี้ครับ ศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลยังเน้นระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานสากล แล้วก็คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการออกแบบที่เชื่อมต่อระบบระหว่างทุกศูนย์อย่างสมบูรณ์ แม้ว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉินจากเครือข่ายเสถียรภาพสูง พร้อมการอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลที่มีความทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศและได้รับการยอมรับตามมาตรฐานสากลมากมายครับนั่นก็หมายความว่าทางทีมผู้บริหารนั้นก็มองปัจจัยเสี่ยงรอบด้านนะครับ ก็คิดเผื่อพวกเราด้วย เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นความสบายใจในการเข้าไปลงทุนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ คีย์หลักๆตอนนี้ที่เราต้องมองแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกเลยนะครับ คือความแข็งแรงของ INET เพราะว่า INET เองเป็นสปอนเซอร์หลัก เป็นผู้เช่าหลักเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับ INET นั้นถือว่าเป็นผู้ให้บริการ Cloud อันดับแรกๆของประเทศไทย แล้วก็เป็นผู้นำในตลาดนี้ด้วยนะครับ จุดที่น่าสนใจคือเขาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้าง ไอ ซี ที แบบครบวงจรให้กับภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศไทยครับ จุดที่น่าสนใจคือ INET มีผลประกอบการที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่สดใส และขีดความสามารถในการแข่งขันได้เป็นอย่างดีครับ ที่สำคัญคือตอนนี้ INET มีส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดเป็นผู้นำในตลาดไทยด้วยครับ แต่จะว่าไปแล้วธุรกิจนี้ก็ใช่ว่าใครอยากจะทำก็กระโดดเข้ามาทำได้นะครับ ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะฮะ เพราะต้องอาศัยทั้งเวลาเงินลงทุนก็ต้องสูงด้วย แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้วย ในขณะเดียวกันครับต้องการใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมจากกสทช.ด้วยครับ
เราเริ่มเป็นผู้ให้บริการ Cloud แรกๆในประเทศไทยเลย แล้วก็ก็ลองผิดลองถูกเรียนรู้กับลูกค้ามาค่อนข้างเยอะในหนึ่งปีเนี่ยจะมีการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าประมาณสองครั้งต่อปี ทีนี้ feedback อะไรต่างๆที่เราได้มาจากลูกค้าค่ะ เราก็จะส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงแก้ไขเลยเป็นจุดแข็งหนึ่งทำให้ลูกค้าค่ะอยู่กับ INET มาอย่างยาวนาน ถ้าโดย nature ของลูกค้าแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผู้ให้บริการเนี่ยไม่แย่ ระบบไม่ได้ล่มไม่ได้ down แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไข ถ้าเกิดมันมันไม่ได้ไปสุดโต่งในลักษณะนั้น หรือไม่ได้เป็นในลักษณะของงานโปรเจกต์หรือไม่ได้เป็นในลักษณะของต้องดูนโยบายของบริษัทแม่ว่าเอ้ยจะต้องไปใช้บริการกับผู้ให้บริการรายไหนเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าของ INETREIT เดิมเนี่ยแทบจะไม่ได้ย้ายไปใช้ที่ไหนเลย
เพื่อความอุ่นใจของนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไส้ในของกลุ่มลูกค้าของ INETREIT กันบ้างนะครับ ว่าเป็นกลุ่มไหนอย่างไร เพราะบางกลุ่มก็อาจจะไปต่อไม่ไหวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่บางกลุ่มก็อาจจะไปต่อได้ครับ โดยหลักๆแล้วก็จะมาจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งกระจายกลุ่มอุตสาหกรรมได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร เทคโนโลยี พาณิชย์ วัสดุก่อสร้างเป็นต้น มองในแง่นี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีมากระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ข้อดีของงานจากทางภาครัฐก็คือว่าได้รับงานไม่น่าจะพลาดเลยนะครับ เพราะว่าทางภาครัฐเองเขาต้องมีการตั้งงบประมาณไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการจ่ายตังค์จากภาครัฐไม่น่ามีปัญหาครับ ข้อสังเกตคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของ INETREIT ก็ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัท Big Name บริษัทยักษ์ใหญ่และหน่วยงานของทางภาครัฐครับทำให้มีโอกาสได้รับความไว้วางใจได้รับงานอย่างต่อเนื่องในขณะที่ลูกค้ากลุ่มภาคเอกชนเองก็มีการกระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ บางธุรกิจอาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ก็จะถูกชดเชยโดยธุรกิจอื่นๆ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมยังเติบโตดีครับ แต่ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้ามีการเซ็นสัญญาส่วนใหญ่เป็นแบบไม่กี่ปีเท่านั้น สะท้อนเห็นธรรมชาติของการทำธุรกิจอย่างไร และจะกลายเป็นความท้าทายของธุรกิจในอนาคตหรือไม่ครับ
เราเปิดในแง่ที่ว่าถ้าเกิดลูกค้าใช้บริการไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย Cloud ที่ใช้บริการอยู่ไม่พอต้องการขยายหรือเปลี่ยนสเปคหรือเพิ่ม แรม หรือเพิ่ม Storage เราก็สามารถเพิ่มให้กับลูกค้าได้ระหว่างสัญญา ส่วนถ้า หนึ่ง ปีแล้วเนี่ยสัญญากำลังจะหมด หากลูกค้าไม่ได้ขอต่อรองสัญญาหรือขอเพิ่มสเปคหรือเปลี่ยนแปลงอะไร มันจะเป็นการต่อสัญญาอัตโนมัติอยู่แล้ว
แม้ว่าจะถือว่าเป็นความท้าทายอยู่บ้างก็จริงนะครับ แต่ด้วยคุณภาพแล้วก็การใส่ใจคุณลูกค้า นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณลูกค้าถึงต่อสัญญาอยู่เสมอ และนั่นคือโอกาสในการเติบโตในอนาคตด้วยครับ
ตอนนี้ตัว INETREIT เองค่ะเขาก็จะมีแผนอยู่แล้วว่าเฟสหนึ่งเนี่ยเราจะขายเข้ากอง แล้วในฝั่งของมุมผู้จัดการกองค่ะ ตอนนี้เราก็ดูแล้วว่าเนื่องจากเฟสสองที่ตั้งอยู่ข้างๆกันนะคะ ตอนนี้เริ่มให้บริการได้แล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเพิ่งเปิดให้บริการจำนวนลูกค้าแล้วก็รายได้เนี่ยก็ยังน้อยอยู่
โดยข้อกำหนดก็คือกองทรัสต์ได้รับสิทธิ์ในการปฏิเสธก่อนในโครงการของ INETREIT ทั้งเฟสที่ สอง สาม และ สี่ และทรัพย์สินที่ใช้ในการประกอบธุรกิจประเภทศูนย์ข้อมูล Data Center ของ INETREIT และหรือกลุ่มบุคคลเดียวกันด้วยนะครับ โดยปัจจุบันโครงการ INETREIT ไอ ดี ซี สาม เฟส สอง ซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มเปิดดำเนินการบางส่วนแล้ว ทำให้เป็นทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนให้กับกองทรัสต์ได้ในอนาคตครับ
ทรัพย์สินชิ้นนี้เป็นของ INETREIT เอง แล้วก็ option ที่เราทำโครงสร้างตั้งแต่แรกค่ะ จะเป็นการผูกขาดให้กับ INETREIT เนี่ยเป็นคนเช่ากลับมาดำเนินธุรกิจเอง แต่ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าค่ะ มันก็จะมีเหตุแห่งการของการเลิกสัญญาเกิดขึ้นว่าถ้า INETREIT ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ให้บริกองได้เนี่ย มันก็จะมีเหตุแห่งการเลิกสัญญา แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยกองเองก็จะมีสิทธิ์ที่จะสามารถไปหาผู้ให้บริการรายอื่นมาเช่าทรัพย์สินเหล่านี้ operate ต่อได้ค่ะ
เห็นกันทุกมุมแล้วนะครับ มาสรุปกันหน่อย ผมว่า INETREIT เหมาะมากสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอและช่วยจัดพอร์ตในภาพรวมของเราได้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็มีโอกาสเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตตามกระแสหรือว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในโลกยุคดิจิทัลแบบนี้แหละครับฟังดูมีข้อดีเยอะแยะมากมายครับแต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นความไม่แน่นอนทางธุรกิจการเงินเศรษฐกิจกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็การแข่งขันรวมไปถึงผลจากการที่กองทรัสต์กู้ยืมเงินความเสี่ยงจากการที่กองทรัสต์พึ่งพิงรายได้จากผู้เช่าดำเนินงานเพียงแค่รายเดียวรวมไปถึงความเสี่ยงจากการที่ผู้เช่าดำเนินงานไม่ได้รับหรือไม่สามารถต่อใบอนุญาตเป็นต้นครับ ถ้าสนใจยังไงก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมที่หนังสือชี้ชวนเขาบอกไว้หมดแล้วถึงแนวทางในการบริหารความเสี่ยงนะครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตนี่คือถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆถ้าเป็น YouTube Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ